สวัสดีครับทุกคนครับ โอเยสนะครับ วันนี้เพิ่งตื่นมาเลย ตื่นมาก็ไล่ดูเมลในโทรศัพท์นะฮะ เพราะว่าผมทำเรื่อง อุทธรณ์กับ Grubhub ไปว่าผมทำผิดอะไรนะฮะ เช้ามาผมมาเปิดดูเมล เขาส่งมาว่า ให้มนตรี <laughs> ก็ประมาณว่า ทาง Grubhub เนี่ยเขาได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ข้อนี้ควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยนะฮะ ผมไปทำผิดกฎนะฮะ พนักงานร้านอาหารนะฮะ อันเนี้ยผมทำผิดจริงผมยอมรับนะฮะ เหมือนไปด่ากับคนในร้านอาหาร สวัสดีครับทุกคนครับ โอเยสนะครับ วันนี้เพิ่งตื่นมาเลย ตื่นมาก็มา ไล่ดู เมลในโทรศัพท์นะฮะ เพราะว่าผมทำเรื่อง อุทธรณ์กับ Grubhub ไปว่า ฉันทำผิดอะไรบ้างให้ให้ให้อยู่แจงให้เขาให้ทางบริษัทแจง แจงมานะฮะว่าผมทำผิดอะไรนะฮะ ครั้งที่สามเนี่ยผมเหลือครั้งเดียวอะ <laughs> สองครั้งแรกผมจัดส่งล่าช้า ครั้งแรกอะล่าช้าจริง ผมส่งสองแอปนะฮะ ช้าจริงอันนี้ยอมรับ ครั้งที่สองที่โดนตำรวจจับนะฮะ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะผมไม่รอดแล้วนะทุกคน เช้ามาผมมาเปิดดูเมล เรียบร้อยแล้วฮะ เขาก็จะส่งมาว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะตรงนี้นะ เขาส่งมาว่า ให้มนตรี อ๋อ Hello มนตรี <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมแปลให้เลยแล้วกัน ถ้าแปลไม่ถูกก็คนที่เก่งๆก็ก็ช่วยบอกผมได้นะ ผมแปลเอาตามความเข้าใจผมนะ ก็ประมาณว่า ทาง Grubhub เนี่ยเขาได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ข้อนี้ควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็ เหมือนกับว่า ผมไปทำผิดกฎนะฮะ เหมือนไปทำผิดกฎกับคนในในร้านอาหารนะนะฮะ ก็คือพวก พนักงานร้านอาหารนะ อันเนี้ยผมทำผิดจริงผมยอมรับนะฮะ เหมือนไปด่ากับคนในร้านอาหาร ผมไม่ได้ด่านะ ผม ผมเข้าไปในรับรับอาหารในร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วกันนะ เป็นร้านคนดำ นะครับ แล้วก็ ขณะนั้นนะมันบีซี่มาก แล้วก็รอไลน์กันอยู่ แล้วก็พวกคนจีนคนมืดก็มาจ่อคิวเหมือนจะไม่ จะไม่เข้าแถวนะ ไอ้ร้านเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นระเบียบอยู่แล้ว ผมก็มาก่อนนะฮะ ผมก็ชูให้ดู ชูให้ดูว่าฉันออเดอร์นี้ชื่อนี้ มันก็ดูผ่านๆ แล้วมันก็ไปดูของไอ้พวกคนดำที่มารับ อีคนที่ดูเนี่ยมันเป็นคนดำด้วยนะ ก็หยิบขึ้นมา อ่า คนแรกไม่ใช่ของผม อ่า ผมไม่ว่าอะไร คนที่สอง ดูโทรศัพท์อีกคนนึงไม่ดูโทรศัพท์ผมนะ ผมมาก่อน ผมก็เลยว่า เฮ้ย ฉันมาก่อนนะ ยูฉันมาก่อน อะไรเงี้ย ก็ชูให้มันดู แล้วมันก็ทำท่าไม่พอใจ ทำไม มึงมีปัญหาอะไรอะไรประมาณเนี้ย มันก็ถามประมาณนี้นะ โอ้ย ทีนี้ผม โมโหเลย ผมก็เลยขึ้นเสียงตะคอกใส่มันเลยว่า เอาก็ฉันมาก่อน มึงไม่เห็นแล้วกูมาก่อน ถ้าเป็นภาษาไทยอะไรก็ประมาณนี้นะ ไม่เห็นหรอกกูมาก่อน กูก็ชูให้มึงดูเนี่ยของฉันอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ช่วยหยิบให้ฉันได้ไหม เออ มันก็ไม่หยิบเว้ย มันหยิบให้คนอื่น สี่ห้าคนที่มาที่หลังผมทั้งหมดอ่ะ ผมก็โมโหมากเลยเหี้ยแล้วคนจีนมันก็อีกคนนึงมันมาที่หลังผม มันมันก็รู้ มันก็ตบหลังผม เหมือนบอกให้ใจเย็นๆ <laughs> สงสัยมันจะรู้นะ ว่าจะต้องโดนอ่ะ เออ ผมก็โอ้โห วันนั้นแบบโมโหมากเลย เออ ถ้าคนอื่น ถ้าผมมาที่หลังอะไรเงี้ย ผมก็โอเคนะ คนแรกก็ไม่เป็นไรนะ คนเริ่มแซงคิวคนแรกอะไรเงี้ย มันหยิบให้คนอื่นก่อนอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่ามันไม่เห็นผม เอาผมก็เลยว่า เฮ้ยยูฉันมาก่อนนะอะไรเงี้ย ล่าสุดนะ ครั้งล่าสุดก่อนที่จะโดนระงับเนี่ย ผมว่าเหตุการณ์นั้นแน่นอน แล้วก็เมลนี้มันมา มันพูดประมาณนั้นเลยไง ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็บอกว่า Grubhub เนี่ยขอประมาณว่าขอยุติข้อตกลงอ่ะ โดยมีผลทันที <laughs> ข้อตกลงระหว่างคุณกับบริษัทอ่ะ <laughs> อะไรออกอะไรฮะ แล้วก็เขาก็จะบอกเรื่องการชำระเงินที่ยังไม่ได้ชำระที่ค้างชำระผมอยู่อะไรเงี้ย เขาก็จะชำระให้ตามตกลงที่ ที่ ที่ผมได้จัดส่งไปนะฮะ ขอแสดงความนับถือนะฮะ ลงชื่อ Grubhub <laughs> เรียบร้อยฮะ ผมกลับไปวิ่ง Grubhub ไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้ย ตอนแรกว่าขึ้นมา Hello มนตรี ผมนึกว่าแบบเอาแล้ววะ ที่ผมได้ส่งคำร้องไปอะไรเงี้ย ว่าจะเป็นผลเว้ย กลับมาวิ่งได้แล้วหลงดีใจ พอมาเปิดดู ขยี้ตาอย่างแรงเลยนะ ไอ้เหี้ยแบบ ไล่ดูกว่าจะแปลได้ผม ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เก่งนะ ผมก็กดเข้าไปอ่านทีละคำทีละคำ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่นี่หว่า <laughs> นี่มันไล่กูออกแล้วนี่หว่า ไอ้เหี้ยตาแจ้งเลย ตอนแรกยังมัวขี้ตาอยู่ โอ้โห ดูดิ หัวเหอยังเพิ่ง เพิ่งตื่นอะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราเราทำผิดจริง ถ้าพี่น้องคนไทยนะดูอยู่ คนที่กำลังทำอยู่ที่อเมริกานะฮะ คนที่กำลังวิ่งของ Grubhub หรือว่าค่ายอื่นก็ตามนะ ก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะฮะ ไม่ควร <laughs> ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง ไม่ควรทำตามนะครับ เพราะว่าบางทีอารมณ์เรานะตอนนั้นเราก็อยากจะรีบไปส่งอาหารให้ลูกค้าให้ไวที่สุดให้ทันเวลานะฮะ ผมบอกเลยนะ ผมบริการดีมาก เอาตรงๆ ผมตั้งใจบริการลูกค้ามาก แล้วก็ความรวดเร็วในการบริการเนี่ย จริงก็ไม่มีอยากให้เกิดนะ เรื่องพวกนี้นะ เพราะจังหวะไปเจอคนดำอะอย่างว่าแม่งกวนส้นตีนมาก เอาตรงๆเลย ผมพูดตรงๆเลยไปแต่ละร้านนี่กือมาก กวนส้นตีนมาก ลีลาท่ามากนะฮะร้านดีๆก็มีนะฮะ แต่ไม่ค่อยเจอ เจอแต่ร้านเนี่ยกวนส้นตีนนะเหมือนเราต้องไปง้อมันอะแทบเหมือนจะไปขอทานเลยไอ้เหี้ยฉันขอนะอะไรต้อง please please <laughs> ไอ้เหี้ย ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่วิ่งนะฮะ ผมก็วิ่งของเอ่อค่ายอื่นไปนะฮะ ก็ไม่ซีเรียส แต่ว่าก็ก็แอบเสียดายอยู่นะ เพราะว่ามันวิ่งแล้วมันรายได้ดีมากนะ มันทำให้ผมทำเงินให้ผมวันละสามร้อยสี่ร้อยได้นะ สี่ร้อยกว่าอย่างที่เคยเห็นในคลิปนะฮะ ถ้าขี้เกียจขี้เกียจก็สองร้อยมีแน่ๆอะไรเงี้ยฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะเราก็ต้องยอมรับ ก็จะไม่อุทธรณ์อะไรแล้ว เพราะเขาไล่เราออกแล้ว อุทธรณ์ไม่ได้แล้ว ก็ฝากไว้นะ ก็เอาดูผมไว้เป็นตัวอย่าง อย่ามาทำตาม <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีงานทำแบบผมนะ ผมก็จะไปไปวิ่งพวก Uber DoorDash แล้วก็ Relay Relay ยังไม่ approve นะ เขากำลัง น่าจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ผม เอ่อ ให้ส่งรูปรูปหน้าผมให้เซลฟี่รูปหน้าผมส่งไป แล้วก็ส่งรูปยานพาหนะไปสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องติดขัดอะไรหรือเปล่านะ ถ้าไม่ติดขัดก็น่าจะเร็วๆนี้ได้วิ่งของ Relay แล้วก็ได้ ได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่าแอป Relay เนี่ยมันมันเป็นยังไงวิ่งยากไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาทำให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังวิ่ง Grubhub อยู่ที่อเมริกานะ <laughs> ก็อย่ามาทำตาม โอเคครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ในการส่งอาหารในแอป แอปอื่นนะฮะ ที่มันรายได้มันน้อยกว่าของ Grubhub ด้วยนะฮะ ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการวิ่งเยอะกว่านะฮะ แล้วก็วางแผนให้เยอะกว่า บริเวณในการวิ่ง area ในการวิ่งอ่ะให้มัน ให้มันกว้างกว่าเดิม ให้มันแบบให้ทั่ว ผมจะอยู่รอออเดอร์ไม่ได้แล้ว วิ่ง Grubhub เนี่ยส่วนมากผมก็จะ ถ้าแบบมันไม่ต่อเนื่อง ผมก็จะไปนั่งรอตามร้านที่มัน busy อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คงจะนั่งรอไม่ได้นะ ผมก็คงจะต้องดูแล้วก็ว่าตรงไหน busy ถ้าไม่ busy ผมก็กระจายไป ถ้าวิ่ง DoorDash นะฮะ แต่ Relay ผมยังไม่รู้นะ DoorDash Uber อะไรเนี่ย มันก็ต้องผมก็ต้องวิ่งวนขับรถตลอดเวลานะ เพื่อหาออเดอร์เอา ที่นี่มันประมาณนี้นะ ที่ที่บรุกลินเนี่ยนะ มันต้องประมาณวิ่งหา ถ้าขับของ DoorDash เป็นหลัก Uber เป็นหลัก มันต้องหาออเดอร์ จะมัวมานั่งรอแบบ Grubhub ไม่ได้นะ โอเค อย่าลืมนะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดเยอะๆนะฮะ คลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ